วันนี้ลูกค้าก็มารับรถแล้วนะฮะเนี่ยฮะ ไทเกอร์ มาเดิมๆกลับแบบหล่อๆนะครับทำสีตัดท้าย เรียกว่าทำทุกอย่างดีกว่า ยัดยางสามเจ็ดนี่ขนของเก่ากลับนะครับ เปลี่ยนไฟท้ายทำกันชนหลังหูลากเรือ นะครับ งานของเราขึ้นให้นะครับ เปลี่ยนโช้คนะครับ เซ็ตแหนบใหม่เอาแบบว่าใช้งานบนถนนไม่ได้ลุยไม่ได้บรรทุกหนัก เอาแบบนิ่มๆหน่อย นะครับ ภายใน ทำใหม่หมดนะครับ เก็บเนียนเก็บสะอาด แต่ลูกค้าต้องการ request ให้ตัวนี้เป็นสี แชมเปญเป็นหนังแท้ของ บี เอ็ม ตระกูล บี เอ็ม ที่ลูกค้าเนี่ย มีอีกคันหนึ่งใช้แบบนี้นะครับคอนโซลคอนโซลทุกอย่างเราเก็บเนียนให้หมด รถกระบะครับรถลุยป่าหรือว่ารถลุยทำไมจะเนียนไม่ได้เนี่ยฮะ ฝุ่นแทบไม่มีเลย ผมเก็บให้หมดเปลี่ยนพรมให้ นะครับ คอนโซลทุกอย่างเปลี่ยนใส่เบาะ Recaro หัวตะข่าย ทุกอย่างเก็บแบบเนียนสุดๆไปมันมืดๆหน่อยเดี๋ยวผมพาดูภายนอกกัน เก็บเนียนทุกจุดดีกว่าดู ไฟเบ้าไฟตาลึกกระจังเปลี่ยนใหม่เป็นกระจังแท้พร้อมโลโก้แท้กันชนหน้าใหม่ นะครับ ชุดยกซันนะฮะ นะครับไฟมุมลมดำนะครับท่ออันนี้ขึ้นงานเองนะครับ โลโก้เปลี่ยนใหม่โลโก้แท้นะครับติ๊กเกอร์แต่ละ marking แต่ละจุดแท้หมดนะครับ เนี่ยฮะตัดท้ายพร้อมใบวิศวกรรองรับนะครับ รับรองโอนได้ผ่านได้แน่นอนแล้วก็บันไดข้างนะครับงานของเรานะครับ ติ๊กเกอร์แท้หมดนะครับฝากไว้ครับสำหรับใครที่อยากแต่งรถ Wheelspec โคราชครับ ทักมาได้ที่ ไลน์ มี at sign นำหน้าเก้าศูนย์คาครับอยากแต่งรถแบบนี้เชิญครับ